ข่าวด่วนครับทุกคน ท่านผู้ว่าชัชชาติและทีมงานสั่งเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้ข้อมูลมาจากทีมงานบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เสื้อตัวใหม่ที่กำลังจะผลิตออกมาเนี่ยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สีชมพูตัวนี้นะครับเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะเอารูปขึ้นให้ดูครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าเนี่ยบอกไซส์มาแล้วครับทุกคน เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ท่านผู้ว่านะครับที่อยากได้เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีท่านทูตด้วย ที่เขาเตรียมตัวที่จะใส่วิ่ง นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นทูตน้อยนะครับที่ทำให้หลายๆวงการเนี่ยมารักกันจริงๆนะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงๆนะครับที่ทางทีมท่านผู้ว่านะครับได้สั่งเสื้อมาจริงๆครับทุกคนเป็นไซส์ 3XL นะไม่ใช่แค่ท่านผู้ว่าอย่างที่บอกไปครับมีท่านทูตด้วยที่สั่งมาครับทุกคนต้องบอกว่าเร็วๆนี้ประชาชนอาจจะได้เห็นนะครับท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยผู้ว่ากทมใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวิ่ง ก็เป็นได้ครับคิดว่าจะเป็นข่าวไหมครับคิดว่าเป็นข่าวแน่นอนนะถ้าท่านใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งวิ่งจริงๆครับทุกคนและต้องบอกว่าเสื้อของทีมบ้านฮักที่กำลังจะผลิตออกมาเนี่ยสวยมากๆนะครับเป็นสีชมพูแล้วก็มีรูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหลังแล้วก็มีโลโก้ของกลุ่มบ้านฮักนะครับอยู่ด้านหน้าน่ารักมากๆนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็อยากได้เหมือนกันนะฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ด้วยนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวใส่ถ่ายให้หล่อๆเลยนะครับและต้องบอกว่าเสื้อที่ออกมาผลิตออกมาแต่ละครั้งเนาะทุกคนของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เรียกได้ว่าเก็บเป็นแคตตาล็อกได้เลยนะซึ่งผู้ว่าซึ่ง ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนี่ยนะครับเขาก็จะแจกตามกลุ่มบ้านฮักอะไรต่างๆนะครับเรียกได้ว่านะครับโอ้โหถ้าเป็นเสื้อน้องเนี่ยเก็บเป็นแคตตาล็อกสะสมไว้ได้เลยครับทุกคนมีคุณค่าแน่นอนครับเหมือนเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนเสื้อทีมฟุตบอลดังๆเนาะทุกคนที่เราต้องมีเก็บไว้จริงๆนะอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยตอนนี้คือได้มา2ตัวแล้วนะครับก็จะมีเป็น สีขาวนะครับจากพี่กุ๊กกิ๊กอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มบ้านฮักเหมือนกันแล้วก็เป็นจากผู้ใหญ่นะครับเป็นตัวสีแดงสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวที่กำลังจะปล่อยออกมาล่าสุดนี้ก็จะเป็นสีชมพูครับทุกคน และใครที่อยากได้เนาะก็สามารถ inbox หรือเขาจะมีกิจกรรมเล่นเกมอะไรต่างๆก็เข้าไปติดตามในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ว่าได้เลยส่วนอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องได้มีการใส่เสื้อแล้วเนาะของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เสื้อสีแดงเรียกได้ว่าส่งไปให้น้องตัวใหญ่มากๆหรือว่าน้องไม่มีไซส์น้องครับเห็นน้องใส่วันนั้นคือน้องบอกว่าเป็นกระโปรงอุ๋งอิ๋งได้เลยนะ อุ๋งอิ๋งเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องให้ความสำคัญกับ FC แฟนคลับมากๆไม่ว่าเสื้อรุ่นไหนจะออกมานะครับอุ๋งอิ๋งใส่ทุกตัวไม่ว่านะครับจะเป็นไม่ว่ากลุ่มบ้านฮักเนี่ยเขาจะผลิตตัวไหนออกมาเราจะเห็นว่าน้องใส่ทุกครั้งแล้วก็ใส่บ่อยด้วย ใส่เป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนเนาะก็น่ารักมากไม่ว่าจะแฟนคลับ FC จะส่งอะไรไปให้อุ๋งอิ๋งใส่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกิ๊บหนีบผมอะไรต่างๆเราจะได้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าน้องเนี่ย ใส่ทั้งหัวใส่ทั้งตัวเลยนะครับเพื่อที่จะให้ FC แฟนคลับเห็นว่าเนี่ยฉันใส่แล้วนะอุ๋งอิ๋งใส่ของพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วนะครับอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยที่เคยเอาของไปให้น้องเนาะทุกคนช่วงแรกๆที่ได้รู้จักกับน้องก็เอาของไปให้น้องน้องก็ใช้จริงครับใช้จริงๆเลยเราเห็นกับตานะว่าน้องใช้ของที่เราให้จริงๆนะครับแล้วทำให้แฟนคลับ FC รู้สึกประทับใจนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ถือว่าได้รับเรื่องราวดีๆจากกลุ่มบ้านฮักนะครับที่ต้องบอกว่า อยากเห็นเนาะหลายคนอยากเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจหรือว่าพ่อโจเนี่ยไปวิ่งกับท่านผู้ว่าชัชชาติเนาะถ้ามีโอกาสหรือถ้ามีเวลาว่างอย่างที่บอกว่าคิวของน้องแน่นจริงๆแล้วก็ส่วนมากเวลาที่วิ่ง หรือเวลาที่น้องเนี่ย ท่านผู้ว่าวิ่งเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเช้าไหมครับช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนาะอาจจะเวลาไม่ตรงกันหรืออะไรใดๆนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรารอนะครับคิดว่ามีโอกาสแน่นอนครับที่น้องจะได้ไปหาไปพบท่านผู้ว่าชัชชาติเนาะทุกคนซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้รู้จักน้องเป็นอย่างดีแล้วแหละเนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังทั่วประเทศขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็เอาน้องไปออกหมดนะครับช่องดังช่องข่าวอะไรต่างๆเนี่ยนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เว้นแต่ละวันเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อ เยอะมากๆณขณะนี้นะครับทั้งบอสโจเองแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับปังทั้งคู่พ่อลูกเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิมก็เอาเรื่องราวดีๆของกลุ่มบ้านฮักเนาะซึ่งต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆทุกวันเรามีอะไรให้คุยกันทุกวันครับนะบางวันเนี่ยอุ้มอิมข่าวกระแสก็จะเห็นทางกลุ่มบ้านฮักเนี่ยพี่ลูกน้ำเองผู้ใหญ่บ้านเองทางกลุ่มแอดมินบ้านฮักเองเขาก็มีการไลฟ์สดคุยกันทางแอปพลิเคชัน TikTok นะครับน่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่ากลุ่มบ้านฮักน้องเนาะ พร้อมที่จะ support น้องอยู่เสมอตลอดเวลาด้วย ยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นเวลาที่น้องออกรายการทีวีเนี่ยถ้ากลุ่มบ้านฮัก ซึ่งคนอยู่ในนั้นเนี่ยหลายแสนคนมากๆถ้ากลุ่มบ้านฮักแชร์คลิปวิดีโออุ๋งอิงลงไปเนี่ยแฟนคลับก็คือตื่นตัวกันแล้วแล้วก็ยอดวิวพุ่งเลยขอแค่ผู้ใหญ่บ้านแชร์ลงกลุ่มบ้านฮักนะครับทุกคนผู้ใหญ่บ้านคือน่ารักมากแชร์ทุกคลิปติดตามโซเชียลทุกอย่างนะครับเขาก็จะช่วยกันแชร์ลงกลุ่มบ้านฮักแฟนคลับน้องก็จะเข้าไปคอมเมนต์ก็จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนนะต้องบอกว่าทีมงานบ้านฮักเหนียวแน่นนะครับแล้วก็น่ารักทุกคนต้องบอกได้ว่า คือเสื้อของอุ๋งอิงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า ใครๆเห็นก็อยากได้เนาะมี inbox มาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสเยอะเหมือนกันในแฟนเพจอุ้มอิ่มก็บอกให้เขาไปติดต่อในกลุ่มบ้านฮักนะครับซึ่งหลายคนอยากได้แต่ว่าไม่รู้วิธีการสั่งอะไรต่างๆอุ้มอิ่มก็จะให้ contact ไปก็คือให้ลิงก์กลุ่มบ้านฮักไปเนาะให้เขาไปสั่งกัน นะครับเนาะก็ถือได้ว่าเสื้อน้องออกมาในคอลเลกชันไหนแฟนคลับ FC นะครับก็ สนับสนุนนะครับสนับสนุนแล้วก็อยากได้กันหมดเลยนะครับทุกคนใส่ออกมาแล้วก็สวยงามนะครับนะวันนั้นเห็นทีมกลุ่มบ้านฮักจากอุบลเนาะใส่กันไปเป็นทีมเลยโดดเด่นมากนะครับทุกคนเสื้อที่ทางผู้ใหญ่บ้านทำออกมาเนี่ย โดดเด่นทุกชุดทุกสีเนาะเรารู้สึกว่าเป็นสีที่สดใส นะครับสวยงามนะครับใส่ได้ในทุกๆโอกาสเนาะทุกคนใส่ไปไหนก็ไม่อายเขาว่าใส่เสื้อแล้วก็มีหน้าอุ๋งอิงเนี่ยคนเดี๋ยวคนก็เข้ามาถามเองแหละว่า เป็นบ้านฮักอุ๋งอิงเหรอครับเหรอคะนะครับใช่ไหมครับเนาะทุกคนถ้าใครมีเสื้อนะอุ้มอิมก็ชอบไปใส่ไปเดินตลาดก็มีคนมาถามนะว่ากลุ่มบ้านฮักเหรอคะอุ้มอิมเหรอคะนะครับก็รู้จักกันเยอะนะโอเคนะครับทุกคนใครที่ มีความคิดเห็นยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้ก็เอาเรื่องราวหลายเรื่องราวมากๆที่มาเล่าต่อกันฟังนะครับทุกคนวันนี้หลากหลายประเด็นมากๆอุ๋งอิงแบบออกสื่อทุกช่องกันเลยทีเดียวนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ แฟนคลับ FC ร่วมกันสนับสนุนน้องนะครับล่าสุดเนาะของดาราเดลี่ที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นำเสนอไปเมื่อเช้านี้ก็เป็นวิดีโอยอดนิยมสูงสุดประจำเดือนหรือประจำปีนี้เราไม่ทราบแต่คลิปวิดีโอของอุ๋งอิงสัมภาษณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ขึ้นเป็นวิดีโอยอดนิยมนะครับแล้วก็ตอนนี้ รายการก็มาดีครับเนาะติด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ1 ล้านแล้ว1วัน1ล้านวิวนะครับสำหรับยอดคนดูปังมากๆกระแสแรงมากๆนะครับทุกคนสำหรับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับนะก็เข้าไปสนับสนุนน้องได้นะครับในทุกๆช่องทางเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอาจจะมีภาพผู้ว่าชัชชาติใส่เสื้อน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้ครับทุกคนนะก่อนจะไปคลิปนี้ฝากพ่อแม่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ